ดีค่ะพี่น้อง มาเที่ยวงาน น้ำยา กะทิน้ำยาป่าโอ้ยเป็นตาแซ่บ น่าอร่อยมาก น้ำยาขนมจีน มาเที่ยวนะคะ ปีละครั้ง อยู่อำเภอแม่ริม ใครมาเชียงใหม่ก็มาเที่ยวได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เช้า นี่ค่ะ ขนมเป็น กระเช้ากระเช้าเลย <laughs> ขายเฮงเฮงปังปัง น้องนายกินทั้งนั้นเลยจ้ะก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย มีหลากหลายจ้ะ
ตัวมึงใหญ่ใครไม่สามารถกระทุ้งเอาเศษอาหารออกจากหลอดลมได้
อันนี้งาน อยู่ที่แม่ริมเนาะ พี่น้อง มีตั้งแต่วันที่สามแหละเพิ่นว่า จนฮอดวันที่สิบ สิบ สิบเจ็ดเพิ่นว่าพี่น้อง อันนี้ต้นไอเดือนมกกรกกรกฎาเด้อจ้ะเนี่ย
เราแบบไหนมันเยอะเกิน
จิมมานี่วันที่หกเด้อพี่น้อง ไป ไป มาเที่ยวงานจ้ะ งานฤดูหนาวเลยจ้ะเด้อ ของกินเยอะมากพี่น้อง ใหญ่กว้างด้วยนะคะ ก็จะมีอันคลิปต่อไปที่ติ๋มไปย่างอัน เอ่ สวนดอกไม้อยู่ด้วยจ้ะเพราะว่าเพิ่นจัดเป็นงาน อ่าเสน่ห์ มนต์เสน่ห์ เชียงใหม่จังซี่นะจ๊ะ Tim ก็มีคลิปอยู่ด้วยจ้ะ Tim และ Tim จะมาลงให้เบิ่งทีหลังเนาะจ้ะเนาะ อยู่จังไหนให้มันมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยวางปล่อยผ่านเนาะพี่น้อง จ้ะไปเที่ยวงานเมื่อคืนเนาะค่ะหรือว่าเมื่อวานนะคะ แต่ไปเลยไปถ่ายหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะอยู่อยู่ที่ในงานเนาะค่ะเนาะ มันก็จะมีเสียงโน่นนี่นั่นพี่น้อง Tim ก็เลยถ่ายมาหน่อยนึงเนาะค่ะแล้วกลับไปถ่าย อ่า ดอกไม้เพิ่นจะมีดอกไม้นะคะดอกไม้อ่า ของจังหวัดเชียงใหม่เนาะค่ะเนาะอีหยังก็ เพิ่นจะมีเทศอันเทศบาลมามาจัดนะพี่น้องจ๋าปีนี้เป็นปีที่สามแล้วหรือเปล่าค่ะ Tim ไม่แน่ใจแต่ Tim ก็ไปทุกปีแล้วเนาะค่ะเนาะ ตรงนั้นนะคะอยู่ตรงอำเภอแม่ริมจ้ะพี่น้องหลังศาลากลาง ของจังหวัดเชียงใหม่เนาะค่ะเนาะ พายุเชียงใหม่กับคงหูเนาะพี่น้องเนาะ อืมไปเที่ยวกับกับเหมือนเฮาเฮามันกับเพื่อนดีจ้ะพี่น้องจ๋าอยู่แต่อยู่บ้านเนาะ พ่อใหญ่ก็ว่า เฮ้ย อยู่แต่บ้านเพราะว่าจังซี่นะพี่น้อง อันกับไปไปฉันเนาะว่า <laughs> Tim ก็ได้ ก็คือไปไปเลยชั่วมือแน่เนาะค่ะตามที่ Tim ลงคลิปนะคะพี่น้องไปหันมานี่จังซี่นะจ๊ะจะถามว่า ได้อยู่เฮือนกับเฮ็ดของกินที่เฮาอยากกินเนาะพี่น้องของที่เฮาชอบเนาะค่ะเนาะออกไปข้างนอกเฮาก็ไปกิน อ่าอาหารอาหาร อ่า ตามสั่งเนาะค่ะพี่น้องอย่างพ่อใหญ่แล้วก็กินง่ายอยู่ แต่ว่ายากก็ยากจังเห็นละพี่น้องก็เมื่อวานเนาะ มาเขาเรื่องไปเที่ยวงานกะ ย่างย่างสองสามรอบย่างเบิ่งของเนาะย่างแล้ว กะ มากินกาแฟนะพี่น้องพ่อใหญ่มากินกาแฟ ย่างวนไป อันนี้อู้อันนี้อู้อันนี้เพิ่นน่ะเลยเพิ่นไปพอกางเกงพี่น้องเสื้อเสื้อชุดกีฬาเนาะ ที่แรกว่าไปที่ออกไปนี่นะค่ะว่าเราไปเที่ยวงานนี่ว่า อ่าจุดประสงค์ก็คืออยากได้กระเป๋า กระเป๋าตังค์พี่น้องจ๋า ซื้อมาแล้วล่ะแต่มันก็บ่ถูกใจ ไปเบิ่งตลาดไกลบ้านมันก็บ่บ่ถูกใจเนาะพี่น้องก็เลยว่าเออไปงานงานอัน งานฤดูหนาวเนาะบอกง่ายๆเนาะ งานฤดูหนาวของของจังหวัดเชียงใหม่เนาะพี่น้อง มันมีหลายร้านมากพี่น้องจอดทุกร้านจ้ะร้านใดก็บ่ถูกใจร้านใดก็บ่ถูกใจ <laughs> เป็นคนที่แบบ อันเดี๋ยวถามมาเรื่องยากบอกกับมันกันมันกันเนาะมันความความชอบของแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะเฮากับบ่ได้ว่าเพิ่นดอกจังเฮาเนาะอย่างติ๋มจะเป็นคนนิสัยที่ว่า เออถ้าชอบเนาะจ้ะติ๋มก็จะซื้อเลยจังซี่นะพี่น้องติ๋มจะบ่ บ่บ่ล่อบ่หยังจังซี่นะ บ่แบบ โอ้ยอันนี้บ่เอาหรอกอันนั้นบ่เอาหรอกจังซี่เนาะค่ะเนาะ อันอันนี้มันจะมีแม่ค้าเนาะเพิ่นก็อยากขายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ดึงแขนแขนเข้าไปเนาะดึงแขนติ๋มมากางเกงเสื้อผ้าอัน อันใส่ติ๋มก็มีของพ่อใหญ่ก็มีจังซี่นะติ๋มก็ว่าติ๋มมีหลายแล้วจังซี่นะคะพี่น้องติ๋มมีหลายแล้วติ๋มบ่เอาจ้ะติ๋มก็เลยวางสิเนาะ อันนี้เพิ่นก็ จากที่น่ะเพิ่นก็บ่พอใจเฮาก็บ่ฮู้เนาะ คือคือเฮาบ่อยากได้จังซี่นะ อันนี้ ย่างไป ไปซื้อไปเจอหลายร้านเนาะร้านกางเกงจังซี่เนาะค่ะกางเกงกีฬาของ ที่เราเราชอบใส่เนาะค่ะเนาะเราก็เป็นคนง่ายๆอยู่เนาะค่ะ ตอนนี้ไปแม่ค้าแล้วก็เว้าไทยแล้วก็เว้าไทยเนาะแล้วก็ว่าโอ้ยอยากเว้าภาษาอังกฤษเป็นเด้แล้วก็วางสิเนาะพ่อใหญ่แล้วก็ฟังออกเนาะภาษาไทยเนาะ อันนี้โอ้ยเว้าภาษาไทยได้ก็บ่เว้าเพิ่นว่าจังซี่วันนี้ก็ว่าเลยหัวกันเนาะพ่อใหญ่แล้วก็ท่าติ๋มอยู่หั่นแหละติ๋มไปเปลี่ยนอ่า อ่า หน้า ฟิล์มของโทรศัพท์พี่น้องมันมันตกมันแตกจังซี่นะจ๊ะติ๋มก็ไปเปลี่ยนเนาะ ก็อยู่กับเขาไปเปลี่ยนแล้วก็ย่างไว้ของเราเรื่อยๆเนาะ <laughs> ไปเจอร้านแม่ค้าแล้วก็แล้วก็อยากแล้วก็ แล้วก็อันเบาเนาะคนทุกแม่ค้าทุกคนก็อยากขายเนาะพี่น้องเฮาก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะมันบ่ได้แบบซีเรียสอีหยังมากมายเนาะ อันนี้ อันชุดนี้ก็มันมันมันใส่ใหญ่เนาะ อันพ่อใหญ่ก็ไปต่อแล้วเนาะอุ้ยต่อภาษาไทยก็ได้มันแม่ค้าระวังสิเนาะอันแฟนเราก็ยิ้มเนี่ย โอ้ยอันอันอย่าถือซาเด้อก็เลยว่าลดไตก็ลดลดบ่ได้ก็บ่ บ่เป็นหยังก็เลยวางสิเนาะ พ่อใหญ่แล้วก็เอา <coughs> ก็เอาอัน <laughs> เอาอันมันนี่ โอ้ยไปแล้วอะไรคือแบบมันก็มีอันคนซอยก็มีเนาะค่ะเนาะไปแล้วไว้ซั่นว่าก็หยอกกันนี่แหละเขาก็เป็นเรื่องที่แบบ หัวควนกันจังซี่เนาะ ย่างไปย่างไปย่างไป อัน <laughs> พ่อใหญ่แล้วก็ย่างแล้วก็เบิ่ง เบิ่งของไปเรื่อยๆเนาะมันของขายหลายของกินกันหลายพี่น้อง มันเป็นงานใหญ่เนาะ ของต้นปี คลิปที่มันอันที่ติมอัดมาติมอัดจะเบาพิษแน่เนาะค่ะเนาะ มัน <coughs> Tim กับไปได้ ย่างไป ย่างรอบที่สองเลยพี่น้องกินกาแฟแล้วเป็นย่างรอบที่สองเลยปลาสมพะเยาพี่น้องจ๋า สามแพ็คร้อยพี่น้อง สามแพ็คร้อย Tim ก็ซื้อเนาะจ้ะเนาะ Tim เจอ Tim ก็ซื้อเพราะว่า Tim ชอบกินเอามาทอดใส่ไข่พี่น้องจ๋าเอาทอดใส่ไข่ แล้วก็เอาไปตองมาหมกแล้วพี่น้องมันก็หอมเลยพี่น้อง มักไผ่มักมันเนาะค่ะเนาะก็เลยของกิน Tim ก็ได้ ก็กินอยู่ในร้านเนาะพี่น้องเขาจะไปนั่งกินเขา Tim ไม่ได้ขากล่องไปเด้อปลาใหม่ซิฟรีไปเนาะมันกับใส่มือเฮาแล้วก็ อ่าเขาเอิ้นยังไงอะ มันก็บ่ได้ถนัดเนาะจ้ะเนาะยัง พอใหญ่ไปซื้อยาลาสัญญามาเนาะสองอัน Tim ก็ซิมอยู่ดอกจ้ะเพิ่นก็ว่าซื้อเพื่อ Tim นั่นแหละแต่มันหน่อยเนาะ ห้าสิบบาทมันก็ได้หน่อยเนาะพี่น้องลาสัญญา อาหารฝรั่ง วันนี้ Tim ก็ซิมไปสามสี่คำนี่แหละ แต่ Tim บ่ชอบเนาะ Tim ก็เอาให้ลาวแล้วก็ว่า บ่กินตีแล้วว่าบ่กินโลด Tim ก็ว่าจังซี่เนาะ Tim ก็ไปซื้ออย่างอื่นมากิน ไปซื้อไอ้ ขนมจีบมากินพี่น้อง Tim กับบริทายเนาะ แต่ก็เสียงลงตุงดนตรีน้ำนั่นแหละพี่น้องเรื่องทั้งเรื่องเนาะที่ว่าบริทาย ก็เลยว่าก็เบากันหยอกกันไปหัวเราะกันไป ปฏินี้พ่ อย่างไป Tim ก็บ่ฮู้หรอกว่าตักอัน ตั้งหู Tim อะมันหลุดตอนใดจ้ะพี่น้อง ปานนี้พ่อพ่อมาหูสุกตู่ สิแก่เสือไปอาบน้ำพี่น้องกับมันเลิกเลยเนาะ แก่เสือไปอาบน้ำโอ้ยตายแล้วตั้งหูหลุด Tim ก็เลยว่าเอ้ามันเกิดยังคืนจะถามมา แพงบอตังหูนะมันเป็นตังหูเงินเนาะพี่น้องพ่อใหญ่สึกอันพ่อใหญ่ให้ มันก็เป็นคุณค่าทางใจนั่นแหละพี่น้องจ้า คุณค่าทางใจ Tim ก็บ่บ่หูเนาะก็คิดแต่ว่าเออฟาดเคราะห์เนาะพี่น้องฟาดเคราะห์ซา ปีใหม่ปีใหม่มากก็ยังมาเจอ มาเจอแบบนี้เนาะพี่น้องจ้า อ่า Tim ก็บ่อยากมีปัญหาอย่างมากมายหรอกเนาะค่ะก็คิดที่ว่าเออ ฟาดเคราะห์ไปเนาะพี่น้องฟาดเคราะห์ไปซะ อันนี้พ่อที่นี่มือตื่นยามมื้อเช้ามาพ่อใหญ่เนาะลุกมา Tim ก็บ่ได้ไปเปิดประตูนะคะพี่น้อง พ่อใหญ่ไปเปิดประตูวันนี้ขี้เกียจหรือว่าจิ้งจกเนาะพี่น้องมันมาตายอยู่อยู่หน้าบ้านแม่พี่น้องอยู่ตรงประตูหน้าบ้านเลยแม่พี่น้อง Tim ก็บ่ฮู้ว่ามันเกิดหยังขึ้นเนาะค่ะเนาะ จะเกิดเป็น เป็น ร่างหยังบ่ Tim ก็บ่บ่แน่ใจเนาะเพราะว่า ก่อนที่ไปเที่ยวแหละ Tim บอกว่า Tim คันมือจังซี่นะจ๊ะพี่น้องคันมือข้างขวา Tim ว่าจั่งซี้ เอาสิได้เสียเงินตี Tim ก็เก่าๆเด้พี่น้องเอาสิได้เสียเงินตี Tim ก็ว่าจังซี่เนาะ โอ้ยอย่าสิได้เสียถอว่าซั่น Tim ก็ว่าเนาะมันก็เลยจ่ายอยู่ทุกทุกมื้อ Tim ก็ว่าจังซี่เนาะ Tim ก็เว้าผู้เดียวเด้ Tim ก็มาเว้าอัดคลิปมื้อนี้เนาะค่ะ ก็เออคิดที่ว่า ต่างหูมันมันมันหายไปแล้วก็เออเสีย ฟาดเคราะห์เนาะพี่น้องฟาดเคราะห์ ฟาดเคราะห์ไปสายขออย่าให้ครอบครัวของ Tim เนาะลูกลูกของ Tim หรือว่าตัว Tim หรือว่าอันครอบครัวของ Tim อย่าเกิดอีหยังคืนอีกจังซี่นะคะพี่น้องขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้ง ในๆกับปีใหม่แล้วก็เสียที่ว่าเออฟาดเคราะห์ไปดีกว่าจังซี่เนาะดีกว่าเฮา เฮา เฮามา บ่สบายหรืออีหยังจังซี่เนาะพี่น้อง เนาะปัญหาทุกคนมันก็มีแหละพี่น้อง Tim ก็บ่อยากเอ่อคิดหยังหลาย ก็ คิดเสียว่า ถึง ฟาดเคราะห์ไปเนาะพี่น้อง ฟาดเคราะห์ไปซะว่าของที่เพิ่นให้มามันก็มันก็ มันเสียไปแล้วมันก็เอาคืนบ่ได้เนาะพี่น้องบอกง่ายๆเนาะ Tim กับ จะถามว่าเสียดายบ่ก็เสียดายอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> แต่เฮ็ดจังไดแล้วได้เนาะค่ะโอเคเนาะค่ะเนาะ Tim ก็ขอจบคลิปดีกว่า เป่าไปละ <coughs> หลายกะ <coughs> ยาวไปเนาะพี่น้องเนาะ ปีใหม่แล้วปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ Tim ก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะมีสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะร่ำรวยบ่เจ็บบ่ไข้บ่จนเด้อจ้ะเด้อ พอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ